And
Okay, I start to you choose where you wanna sit.
well, there's a table there we can sit.
นี่มาค่ะพามาเที่ยวธาราบีชอุดร
So you can show the children, yeah?
Yeah.
Have a small table there? No.
นี่ have one day.
It's big.
No, have some more.
Ah.
ไง have แต่นี่ไง นี่แหละ
Well, at least we're in the shade, in here.
You want sit here? Oh man, two people คือ big เนาะ
Too big for two people. Do a bit of video and then we go over there.
But
Why?
she said you can choose where you wanna sit ไหม
Yeah.
Look, this one for you stay all night.
Where?
นั่นไงเฮาไง
There. Oh yeah.
แล้วค่ะ อันนี้แหละเน็ตพาพ่อใหญ่มาเที่ยวอุดรธาราบีช จะมาเช็คก่อนเดี๋ยวจะพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำ
No, maybe it's for the people that live here, no?
No, no. Okay, you wanna sit here or you wanna go back?
No, it's we go over there. Small table, darling.
Okay, เอา
Too big.
เนี่ยเอาเดี๋ยว I do over there too. Go back.
Okay.
You go first, I follow you.
Come on then.
พ่อใหญ่
Hmm?
มาเช็คมาเช็คสถานที่ก่อน น้องฝนน้องไทยมันชอบเล่นทราย
I'll go sit over there.
โอเค I I walk.
You go around, yeah?
อือฮึ I ask she take menu for you ก่อน You can see what she have food.
Well, you show it with me first, and then you. Um...
โอเค เดี๋ยวเน็ตไปเอาเมนูให้พ่อใหญ่ไปก่อนด้วยจะไปติดต่อ
Too big there. This one a bit small. Better for me to go up.
Look, have this one to play too. Yeah.
Eh?
Yeah.
No, I don't like the sand.
นี่แหละถูกใจน้องฝนน้องไทยนะพี่น้องเอ้ย อ่า
อ๋อ ก็คือไปเอาดูแล้วค่อยดูอีกทีว่ามีเท่าไหร่เนาะห่วงยางก็มีเนาะยี่สิบสี่นิ้วอ่ะ อ่าโอเคจ้ะจ้ะจ้ะ
ไอมีเมนูไหมคะ
มีค่ะ
เอาไปให้อันฝรั่งโต๊ะเก้าเนี่ยจ้ะ
อ๋อได้ได้เออเมนูภาษาอังกฤษพอดีว่าเรากำลังจะทำใหม่เนาะเขาต้องใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ไอไอ ภาษาอังกฤษก็ได้ไทยก็ได้จ้ะแต่
เอาไทยก็ได้เหรอ
ไม่ไม่หนูเป็นคนเลือกไง
อ๋อโอเค
ไอ้น้ำน้ำตรงเนี้ยเขาเปิดเล่นตอนไหนคะสวนน้ำไม่ยังไม่เปิด
อันไหนคะด้านไหน
ห้องตรงนู้นน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่สไลเดอร์จ้ะจ้ะ
สไลเดอร์ เดี๋ยวเปิดให้ได้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่พูดถึงเด็กเด็กยังไม่มาแต่ว่าเปิดกี่โมงคะ
ก็ถ้ามาเมื่อไหร่ก็เปิดให้ได้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ภาษาอังกฤษต้องไหมนะตกลง หรือเอาภาษาไทยเลือกเองเลย
เลือกหนูเลือกเองก็ได้ทั้งสองอย่างก็ได้มาจ้ะ
อ่านั้นก็ไม่ต้องภาษาอังกฤษอ่าได้
ปากกาไหมคะหรือทำยังไงนี่กันขอบคุณค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกเลยมี่
อ๋อได้ เอาเหรอคะอุ้ยมาเลย
จ้า
ฝากบอกเขานะว่ามี SUP board ให้เล่น สีเหลืองก็ได้
อ๋ออ๋ออ๋อจ้ะ
สีเขียวก็ได้มี SUP board
ค่ะค่ะ
ชั่วโมงละสองร้อย
จ้าจ้า
สนุกเลย
พอไงนั่งแบบ
Huh?
She can play slider too.
Yeah.
ถ้า she said that the girl come I can open the water she can play slider. เดี๋ยวเด้อค่ะเน็ตสั่งอาหารก่อนเน็ตจะพาไปเดินเล่นชายหาด เดี๋ยวเด้อพี่น้องไหมเอามาร์กออกก่อนมันสิบ่เห็นหน้า เดี๋ยวเน็ตจะพาไปชายหาดเด้อค่ะ เดี๋ยวจัดการกับพ่อใหญ่สั่งอาหารให้แกก่อนนะคะ ใจเย็นๆคุณน่ะ บรรยากาศข้างบน พ่อใหญ่ประเดิมด้วยเบียร์แล้ว เดี๋ยวนะคะเน็ตทำเบียร์พ่อใหญ่ก่อนนะเน็ตจะพาลงไปดูหน้าหาด หูอื้อน้ำเข้าหูไม่ได้ยินได้เดี๋ยวเนี่ย โอเค I walk alone here I come back you enjoy beer บัดนี้
Yeah.
ไปค่ะไปเน็ตพาลงไปดูข้างล่างเนาะเดี๋ยวเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวเน็ตพาไปข้างล่างที่นี้เดินเล่นก่อน มีเรืออะไรนะที่พาย ด้วย เขาน่าจะกำลังปรับปรุงใหม่มั้งคะนี่ นี่ไงกำลังทำใหม่อยู่ เนี่ย เห็นไหม เขาก็จะเป็นซุ้มแบบนี้เลย ถ้าไม่อยากนั่งโต๊ะก็จะมานอนซุ้มแบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วแต่เลือก โอ้ร้อน นี่น้องทายก็อยาก น้องทายน้องฝนก็อยากมาเล่นนี้เลยจ้ะ ทราย ฝั่งนู้นก็ใช่เนาะ สำหรับเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ เป็ด ไอ้นี่เรือ ชั่วโมงละร้อยมั้งจ้ะ กับเป็ดนี่ก็ชั่วโมงละร้อย ทางนี้นะ เห็นไหม เอามาร์กออกก่อนเลยจ้ะ อยู่คนเดียวไม่ต้องใส่มาร์กหรอก ระหว่างรออาหารนะคะ เดี๋ยวเน็กก็พามาดูรอบๆ อันนี้จะกลับกล้องไปให้ดูข้างหลังด้วยจ้ะ ห้วน ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ก็โอเคอยู่นะ พ่อใหญ่อยู่ข้างบน สั่งเบียร์ให้แกแล้วแต่เดี๋ยวนี้ก็จะขึ้นไปหาแกแล้ว นู่นสำหรับพักค้างคืนมั้งจ้ะต้นไอที่ บ้านทรงไทยนะน่าจะเป็นพักค้างคืนเนี่ย มีสไลเดอร์ด้วยนะจ๊ะให้เล่นเห็นไหม ตรงนู้นน่าจะเป็นอะไรเขาทำใหม่มั้งเห็นไหมไกลๆเนี่ยซูมให้ดูเด้อค่ะนะ แป๊บนึง ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเน็ตขึ้นไปหาพ่อใหญ่เด้อค่ะ นี่ก็จะเป็นร่มให้นอนอาบ ใครชอบมานอนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่ะเน็ตพาเดินขึ้นไปหาพ่อใหญ่เด้อ พรุ่งนี้ก็จะไปหนองคายนะคะ ไปตีกอล์ฟ วันที่สองถึงจะขึ้นไปรับเด็กน้อย มีเพลงฟังด้วย คนก็เริ่มมาแล้วนะ ก็ยังกำลังทยอยมา เดี๋ยวเนสขอใส่ม้าก่อนด้วยเดี๋ยวนะ เขาสิว่าผิดกฎระเบียบ อีก ไปถึงโต๊ะเราค่อยถอดออก ก็จะมีห่วงยางให้เช่า มีเสื้อชูชีพให้เช่านะจ๊ะ สำหรับเด็กน้อยที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนาะ แต่ป้องกันการ อุบัติเหตุเนาะ วายร้อน มันมืดมองไม่ค่อยเห็น นี่ก็จะเป็นร้านอาหารไอตรงไอติม ตกปลา ขอให้ตกปลาด้วย มีบ่อตกปลาด้วย อันนี้ อหย่างเล่นเป็นบ่ เป็ดน้อย เอาเด้อค่ะเด้อเน็ตมาหาพ่อใหญ่ก่อน เริ่มหิวข้าวแล้ว
ธรรมดา เอาอย่างนั้นมีเป็ดน้อยด้วย
เอาละค่ะเน็ตพามาเที่ยว นิดๆหน่อยๆ มา search บรรยากาศก่อนเป็นยังไง เดี๋ยววันหลังพาเด็กน้อยมาเล่นเขาจะได้ อ่า อะไรเซอร์ไพรส์ ก็โอเคสำหรับเด็กน้อยแหละจ้ะ เดี๋ยวรออาหารก่อน ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนด้วยจ้ะ มาเจอกันตอน ทานอาหารหน่อยจ้ะ บ๊ายบาย พูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้ยเด็กว้ายกมือว่า <laughs> What is it? What is it, business? <laughs> Where you come from?
ขออนุญาตนะ
จ้าเข้าไปเลยค่ะ อาหารมาแล้ว
ขออนุญาตครับ
Bread. Oh yeah. You okay?
Yeah. Put it in there, darling. Why you put it in front of you?
Eat เลยบัดนี้
Yeah.
มาเด้อค่ะกินข้าวมาทีนี้
Not very far, is it?
No. Have Wi-Fi too.
Mm. Yeah. I have. <clears throat> What are you drinking? Water?
Hmm?
Or you want beer?
I don't want it.
Hmm? No?
Hungry.
Mm, I can see. No, I have breakfast, huh?
No. พ่อใหญ่ต้องกินให้หมด I say you need to finish.
Yeah. No problem for you.
เอาอะแม่ทิชชู่ไหม
Mm-hmm.
อ้าว She say she wanna go see the beach the beach เหรอ นั่นเด้
Ooh.
Thai and Amanda.
Mm-hmm. And?
She say she want go play the beach นั่นเด้
You know, with me, I want. It doesn't work, huh?
I would I would like.
Mm.
อร่อยอยู่กับข้าว She can swim here. Take the shirt there. Put shirt and she can.
Well, when they swim, we go close to the water so you can watch them.
She cannot go out, see. They have stick around here. Mean children cannot go out.
Hmm.
I think really deep มั้ง
Hmm. Yeah. But they have a jacket, huh?
ก็นั่นแหละ take jacket เนี้ย make sure she safe เนี้ย
Hmm.
พ่อใหญ่หิวข้าว
They make nice. <clears throat> Hmm?
อืม When you go on นะนาคาเหรอ Swimming pool no fin yeah this one she can play
Hmm.
and she can play slider too.
Yeah. You will see. Afternoon, many pe- more people come.
I think so. I think him blue you one minute ปุ่นน่ะ I don't know what they did.
Mm-hmm.
เขากำลังทำเพิ่มเติมอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าทำอะไร
Not many people know it's here, huh?
Don't have มั้ง
Yeah?
แต่ him close when COVID นี่หรอ
Mm.
People not know him open.
Mm-hmm. You walk this way?
Yeah. You can fish fishing too, ah.
Yeah?
Yeah.
Mm.
You cut the fish, you can take home. You don't know this side, this.
Mm-hmm.
This way. Go fishing.
Mm.
มันจะตกได้บ่ละปลาค่ะ เรื่องของเรื่อง หือ Hungry I say.
Hmm?
ไปแล้วค่ะ คลิปยาวแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าจ้ะ